เด็กหญิงณัฐนิชา ชาน้อย ครับ เด็กหญิงกัลยารัตน์ รัตนพันธ์ กัลยารัตน์ครับ อยู่ตรงนั้น เด็กหญิงณัชมน เต็มพูนครับ เด็กหญิงพิมพ์พิชชา กัลปาลี ครับ น่ารักมาก เด็กหญิงจีรนันท์ ทองพิทักษ์ชัย ครับ เด็กหญิงกัญญารัตน์ แข็งแรง อยู่นั่นเอง และเด็กหญิงอริสา ชำนาญนะครับ ในชุดเซิ้งโปงลางครับ เตรียมพร้อมแล้วครับ ชุดสุดท้ายในวันนี้นะครับ ปีนี้ นี่ก็เป็นผลงานตามโครงการฝึกทักษะนาฏศิลป์ไทย โดยสำนักงานเทศบาลนะครับ เป็นตามนโยบายของคณะผู้บริหาร ท่านนายกเทศมนตรีและคณะนะครับ ให้การสนับสนุนเป็นประจำทุกปีนะครับ และคุณครูผู้ฝึกสอนอีกสี่ท่านก็ต้องขอขอบคุณไว้ ณ โอกาสนี้ด้วยครับ ครับ เชิญชมชุดเซิ้งโปงลางครับ
ตั้งใจเจมอยู่
โอเค โอเค เดี๋ยวเพื่อนดู เด็กที่รำชุดเดียว เอาเซิ้ง เข้ามา
เข้ามา แล้ว เอาเซิ้ง นางตะเคียนไม่ได้ นางไม้ ไปไหนแล้วนางไม้
ที่คุณทองเธอ
เอ
เปิดให้คนใหญ่รำบ้างนะ
เพลงมัน น่ารัก ทำท่าไม่ได้
เอาทีนี้ก็ไปแล้ว
รักกันจังหูนี่
กองเชียร์กองเชียร์ เซิ้งต้องมีกองเชียร์หน่อย โดนแน่แต่ว่า
ได้ดูหนังด้วยนะเดี๋ยววันนั้นนะ
เอาเข้าไปสักคนเราอยู่ตรงกลางเลย ไปเซิ้งหน่อยนะ ชุดน่ารักเลย ตัวเล็กๆ ร้อยอ่ะ
พึ่งหมอลำอ่ะ
ยกเงียบยกเงียบ คุณหมอลำให้ปะ
นั่นนั่นวันนี้น่ารักกัน วันเต้นเก่งงั้นวันที่สองงั้น
นั้นนั้นนั้น
วันที่สองเต้นเก่งงั้น
ไอ้คนเต้นเก่งนะ เออ เออเต้นเก่งกันไหนวะ
เออเต้นเก่งงั้น เอาสลับซี่สลับซี่สลับซี่ไม่เต้น
เอาชีวิตไปสิ น่ารักวะ อ๋อ หมอลำคุณค่ะ
ตัวเล็กก็เต้นเก่ง นะ
ปรบมือครับแม่สวยงามเซิ้งน่ารักจริงๆครับแต่ละท่านแต่ละคนนะครับนี่ก็เป็นโครงการตาม ของเทศบาลนะครับในการฝึกภาคฝึกทักษะด้านนาฏศิลป์